กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Path of Exile 2 ครับ คุณเคยประสบปัญหานี้ไหม ซื้อ costume มา แล้วใช้ไม่ได้ เติม Path of Exile 2 กับ Richman Shop เติมถูกเติมไว ถูกกว่าเติมเอง แพ็ค Early Access ก็มี พร้อมเข้าเล่นเกมทันที คลิกลิงก์ใน Description ได้เลยครับ เอาละครับสำหรับใครที่เป็นสายช้อปปิ้งนะครับผมนี่เข้ามาในเว็บ Path of Exile นะครับ แล้วก็เลือกซื้อ costume อย่างหนำใจเลย ซื้อไปซื้อมาซื้อเสร็จปุ๊บกลับเข้าไปในเกม เอ้า costume เนี่ยมัน redeem ไม่ได้นะครับ ไม่ปรากฏในเกม เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า costume ที่คุณซื้อมาเนี่ย คุณซื้อมาจากเว็บ Path of Exile 1 ครับผม ซึ่งมันจะมีแค่บาง costume เท่านั้นที่ทำให้สามารถใช้ร่วมกับ Path of Exile 2 ได้ โดยผมจะแปะลิงก์นี้เอาไว้ให้นะครับ เป็นกันชนแรกนะ ก็คือเป็น list costume จาก POE 1 ที่สามารถใช้ร่วมกับ POE 2 ได้นะครับ ก็มาเช็ค costume ตรงนี้ก่อนก่อนที่จะซื้อนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าใครพลาดไปแล้วทำยังไงครับ วันนี้มีคำตอบนะครับ ต้องบอกว่าเป็นระบบที่โคตร peak จริงๆครับสำหรับ Path of Exile นะ สามารถ refund ได้ครับผม ซื้ออะไรมาซื้อผิดใช้ไม่ได้ ส่งเมลหาทีมงาน refund ได้เลยนะครับ โดยที่เราจะได้เงินคืนแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่มีหักแม้แต่นิดเดียวครับ ขั้นตอนแรกครับ คลิกไปที่ Link Verify ด้านล่างที่ผมแนบอยู่ใน Description ก่อนนะครับ เมื่อคลิกลิงก์แล้วครับ จะปรากฏหน้าต่าง Support นะครับผม โดยเกมจะให้เรายืนยันก่อนโดยใส่ Verification Code โค้ดนี้ได้จากไหนครับ ให้เรากลับไปที่เกมของเราครับ แล้วก็กด Enter นะครับ จากนั้นก็พิมพ์คำว่า slash verify ครับผม พิมพ์เข้าไปแบบนี้ครับ เกมก็จะยืนยันว่าเราเนี่ยได้มีการซื้อ Account ID Early Access มาถูกต้องเรียบร้อย มียืนยันตัวตนนะครับ เขาก็จะให้โค้ดเรามาแบบนี้ยาวๆ แต่ว่าเราไม่ต้องก๊อปนะ อันนี้เขา Copy มาให้เลยนะครับ จากนั้นครับผมให้เราแปะโค้ดอันนี้เข้าไปนะครับ แล้วกด Confirm ตัวเกมก็จะให้อีเมลสำหรับติดต่อ Support มานะครับ ก็จะเป็นเมลแบบยืดๆ ยาวๆ ยากๆ แบบนี้เนาะ Copy อีเมลนี้ครับ แล้วไปทำตามขั้นตอนต่อไป ซึ่งผมตัดมาจากใน live stream นะครับ ขอ refund costume ที่ซื้อมาผิด ต้องเรียนทีมงานไหม ไม่ต้องเนาะ ตั้งใจจะซื้อมาใช้กับ POE 2 แต่ใช้ได้แค่ POE 1 รายชื่อ costume ดังนี้ อ่ะ Balefire Armor Pack เดี๋ยวละ มีลิงก์ให้เขาด้วยวะเดี๋ยวสีมองไม่ชัดเลย ขอบคุณครับ เฮ้ยลองโอ้ขอบคุณครับ <laughs> อ่ะเสร็จแล้วนะ ส่งนะ สวัสดีขอบคุณสำหรับข้อความการสนับสนุนของคุณปกติแล้วเราไม่มีบริการคืนเงินหรือเปลี่ยนสินค้า microtransaction แต่อย่างไรก็ตามผมได้ตรวจสอบข้อความคุณแล้วและในกรณีนี้เราสามารถดำเนินการของคุณได้ผมได้ดำเนินการคืนเงินให้คุณแล้วและน่าจะแสดงยอดคะแนนคงเหลือของคุณในเร็วๆนี้ในอนาคตโปรดทราบว่าหากไม่มี microtransaction ในร้านค้า microtransaction ของ POE 2 แสดงว่าอาจจะไม่ได้มีการใช้งานใน POE 2 ข้างต้น เยโดคือเขา GPT แปลมาแหละ สรุปก็คือปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่คืนให้แต่ว่าเขาก็คืนให้เป็นกรณีพิเศษแต่จริงๆแล้วเขาก็คืนให้ตลอดแหละเขารักษาลูกค้าเขาเอาไว้นะครับ แต่เขาก็แนะนำมาว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะซื้อของเนี่ยแล้วเราไปดูของใน POE 1 เนี่ยจริงๆเขาไม่แนะนำเขาแนะนำให้เราไปดูในช็อป POE 2 ซึ่งให้ลิงก์มาด้วยก็จะเป็นของที่ใช้ได้แน่นอน 100% นะครับ ไอ้เชี่ยพิมพ์ภาษาไทยไหมกูได้ตังค์แล้วเว้ยซื้อครั้งซื้อครั้งไม่ตีมือตัวเองตีมือตัวเอง ซื้อครั้งซื้อครั้ง ซื้อครั้ง กด costume เฉยเลยซื้อครั้งซื้อครั้ง ซื้อครั้งซื้อครั้ง อยู่ไหนวะครั้งไม่ซื้อตรงไหนเนี่ย ซื้อยากเดี๋ยวไม่ซื้อนะ buy stat เจอละ เราขาดคลังแผนที่เราขาด คลังแผนที่ เราขาดคลัง rune ซื้ออันนี้ซื้ออันนี้ขาดคลังเดลิเลียม เจมมีแล้วขาดคลังขวดยาซื้อให้หมด ไม่บอกว่ะไม่บอกว่ะซื้อดิครับ เรียบร้อยแล้วก็คลังเดลิคลัง rune แล้วก็คลังเดลิเลียมซื้ออย่างละหนึ่งพอแล้วก็คลังขวดยาไหมซื้อไปละกันตังมันเหลือ อันนี้อะไรอ่ะ Unique Collection นี่คืออย่างวะซื้อ หมด ซื้อหมดไม่สนใครเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการ refund นะครับผมเรียกได้ว่าต่อให้คุณซื้อผิดมานานแค่ไหนนะก็ refund ได้ครับอันนี้ test มาแล้วนะครับถึงแม้ทีมงานจะเตือนเราเนี่ยว่า ให้คลิกลิงก์อย่างถูกต้องนะครับผมในเมื่อทีมงานช่วยเหลือผมแล้วนะครับผมก็จะช่วยทีมงานขายของสักเล็กน้อยละกันเนาะก็เขาบอกว่าให้เราคลิกไปที่ลิงก์นั้นใช่ไหมเดี๋ยวผมจะแนบไปให้ใน description ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดกันนะครับเวลาซื้อของ micro transaction หรือคลังหรืออะไรต่างๆเนี่ยสำหรับ Path of Exile 2 นะครับให้มาที่ลิงก์นี้และจะปรากฏหน้าต่างแบบนี้หรือว่าเราจะกดซื้อจากในเกมก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นไอเทมสำหรับ Path of Exile 2 เท่านั้นเลย และแน่นอนว่าจะไม่มีปัญหาว่าเอ้ยใช้ไม่ได้ไม่ปรากฏในเกมนะครับ ทุกอย่างในนี้ใช้ได้แน่นอนผมการันตีเนาะก็ใครที่แบบว่าไม่อยากเล่นท่ายากนะครับผมแล้วก็มีอะไรที่ถูกใจในนี้เนี่ยก็สามารถมาซื้อในนี้ได้เลยนะ แต่ต้องบอกก่อนว่าไอเทมอ่ะจะเห็นว่ามันยังมีให้เลือกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะจริงๆ ตอนนี้เกมมันยังไม่เปิดครับผม เกมยังเป็น Early Access อยู่เลยนะ พูดง่ายๆคือเกมยังไม่เสร็จนะครับ ถ้าเกิดว่าเกมเสร็จแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าพี่โจจะขน costume มาขายเราอย่างมหาศาลแน่นอนนะ แต่สำหรับใครที่รีบก็เนี่ยแหละนะครับ แนะนำเลยซื้อกับเว็บตรง Path of Exile 2 ไปก่อนนะครับ ส่วนใครที่อยากท่ายากนะ แล้วก็อยากจะเอาคอสสวยๆ จาก Path of Exile 1เนี่ยมาใช้นะครับ ผมก็อย่าลืมมาดูเช็คในนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เราสามารถไปซื้อจาก Path of Exile 1 นะครับ ที่เป็นเว็บ shop ของอันนี้ได้เนาะ แล้วเราก็จะสามารถ redeem เข้า Path of Exile 2 ได้นะครับ ตรงนี้ต้องเตือนนิดนึงนะเว็บนี้เนี่ยมันมีข้อมูลค่อนข้างเยอะนะครับผมใครคอมไม่แรงเน็ตไม่แรงเนี่ยเข้ามาโหลดคอมอาจจะค้างได้นะ อันนี้ผมเตือนไว้ก่อนนะครับ โอเคครับผมก็จบไปสำหรับคอนเทนต์ Refund Path of Exile 2 ครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าพลาดบ่อยหลายเดี๋ยวทีมงานไม่คืนให้เนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ